สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับปู่ผ่องนะครับ มาสอบถามข่าวข่าวปู่ผ่องว่าเป็นยังไงมั่งนะครับ เป็นไงปู่
ร้อนมาก
อ่ะ ร้อนมากบ่ช่องเป็นยังไงแน่ซุมื้อในช่อง
จักบ่จักนำลูกสาวผมบ่ได้นะ
คนติดตามหลายไป
บ่รู้นำแม่
บ่รู้นำโอ้
บ่รู้นำ
อันนี้ปู่มามามาเชียร์หลานให้ติดหรือบ่ให้ติดเอา
บ่ให้บ่บ่ธรรมดา
ธรรมดาแล้วแต่มันเด้อ
แล้วแต่แล้วแต่บุญวาสนา
อืม
ธรรมดาจะรุ่นรุ่นถึกหรือบ่
ปู่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีเนาะซุมื้อนี้เนาะมีเจ็บไข้ได้ป่วยหยังบ่ซุมื้อนี้
ไม่
บ่ได้มายามปู่โดน
โลกเด้โลก
ฮะ
โลกโลกโลก
หลายบ่หลายบ่
สองโลกเดียว
โอ้ยเอามาหยังหลายแท้
ผมหาพวกกินอยู่
เออ
บ่ได้เขาเอาไว้กินผมว่าอะไร
เป็นไงอยู่บ้านเฮาฝนตกบ่ปู่
ฮะ
บ่ตกเลยโอ้ฮ้อนเอาสิได้เฮ็ดนาบ่ล่ะปีนี้
อ้อมเอา จักบ่เฮ็ดบ่รู้บ่ได้เฮ็ดบ่จักเลย
เออ
แล้งมาหลายปีได้สามปีแล้ว
อ๋อแล้งมาสามปี
บ่อยากบ่อยากเป็นผมเลย
บ่มีบ่มีคลองชลติบ้านเฮาบ่มีคลองชลประทานติ
มีแต่บ่มีน้ำคลอง
เออ
มันเป็น
บ่มีน้ำปล่อยเข้าคลอง
มัน มันตันมันเป็นสะพานซื่อๆนะตันแต่คลอง
อ๋อ
แต่ว่าบ่มีน้ำบ่มีน้ำคลองแต่ว่านอนน่ะมีแต่แถวว่านอนก็มีเขื่อนนี่
อืม
มันบ่มีแล้วบ่มีเขื่อนน่ะไฟฟ้าเป็นหม้องอยู่
อืม
หน้าก็เป็นหน้าดอนครับบ่แม่นหน้าทางเลยหน้าหน้าดอน
เป็นนาดอน ถ้าปีใดฝนแล้งนี่ก็สิบ่ได้กินข้าวเอ้ย
ก็แล้งอะตายหลาย
เออ
ก็ฝนดีไคแน่
ถ้าฝนดีไคแหน่กว่าหมู่เอ้ย
อ่าไคแน่แต่หน้าท่วมมันบ่ได้บ่ได้แล้วแม่นเพิ่นได้แล้ว
เออ เออ
หน้าแล้ง
ถ้าถ้าถ้าน้ำบ่ดีก็นาลุ่มได้
อ่า
ถ้าน้ำดีก็นาดอนได้ติ
อ่าสองอย่าง
โอ้ เป็นจั่งซี้เนาะบ้านเฮาเนาะ
อ่า
อาศัยฝนฟ้าเนาะปู่เนาะ
ไปฝนฟ้า
เป็นตาดีบ่เนาะปีนี้เนาะฝนเนาะเบิ่งเบิ่งทรงน่ะปู่
เบิ่งทรงเนาะก็คือซ้ำได้ซ้ำหนึ่งแหละมันว่าคนมา
ส่ำส่ำปีกายบ่ปีกายฝนตกดีบ่
ย้านบ่ซ้ำ
ติโอ้
อยู่ในใดปีกายมัน
แต่ว่าปีนี้มันร้อนเร็วอีหลีเดะร้อนเร็วปีร้อนเร็ว
ฮ้อนเร็ว ฮ้อนฮ้อนแบบอัศจรรย์เลย
แม่นครับร้อนแบบร้อนคักอีหลีแต่กี้แบบปีที่แล้วว่าบ่ได้ร้อนเร็วขนาดนี้นะปีที่แล้วบ่ร้อนหลายแต่ตกมาปีนี้ร้อนคัก
ก็ ใจจะขาด
อืม
จะขาดย้อนเกินไปฝ่าฝน
อืมคือจั่งว่าล่ะเอาครับคลิปนี้ก็พอไว้แค่นี้นะครับถามสารทุกข์สุขดิบปู่นะครับผมทั้งสุขทั้งเฮิมนะครับแต่ขอให้ปู่สุขภาพแข็งแรงด้วยครับปู่ครับครับผมขอบคุณครับ
ผมควรควรนะครับ
<laughs>
คือแดดแล้วอ่อนยุบ
ครับผม
น้ำมันเสื่อม